สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้วันนี้มีเต้าฮวยเลยค่ะเอา
นี่ครับ
เอาอันนี้หนึ่งค่ะ
ครับช่วยครับ
กินที่นี่ค่ะ
เอากินนี่อ๋ออายุหวานล่ะ
ค่ะแต่อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ油条啦，
油条อ๋อ
吃啦，好吃啦，
หนูเคยมาหนึ่งครั้งค่ะแต่ว่าตอนนั้นอันนี้ขายหมอค่ะ
ขายหมดแล้วล่ะ
กินเป็น
เหลือเฉาก๊วย
ใช่ใช่ใช่ วันนี้ได้กิน
เฉาก๊วย
豆花了
เนี่ยโซฟาจะตั้งเจียงฉาเหรอ
姜茶
是啦，
อ๋ออันนี้เป็น姜茶
啊，是啊，这姜在里面里边
อ๋อ อันนี้
很辣很辣，好吃了。
红糖
哦，红糖，啊，这这边可以说了。
เหมือนผมเคยดูเลย
เคยดูเหรอ
เหมือนเหมือนเคยเห็นในเนี่ย
แต่ว่าจำชื่อได้ไหมอ่ะ
อืมจำชื่อไม่ได้เลย
จำชื่อไม่ได้
ชื่อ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 อะไรนะ
<laughs> ชื่อกอแก้วค่ะ
เออเดี๋ยวดูกูดูก่อนนะ
กอแก้วค่ะทุกคนวันนี้ได้กิน
กูกด
豆花了 อืม ได้ไหม <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่ได้ไทยไหมได้ค่ะ
ได้ได้นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนกอแก้วไม่ได้อัปเดตหลายวันเลยใช่ไหมคิดถึงทุกคนมากเลยอ่ะคือช่วงนี้ยุ่งมากเพราะว่า ยุ่งเรื่องย้ายบ้านอยู่ค่ะกอแก้วจากภูเก็ตแล้วย้ายมาที่กรุงเทพละค่ะเดี๋ยวต่อไปก็จะถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนเป็นปกติละค่ะ หมดแล้วค่ะทุกคนคืออร่อยมากค่ะคุณดาค่ะบ๊ายบาย อร่อยมากค่ะบ๊ายบาย